สวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้อยู่กับรายการตัวคิวเกมเมอร์นะฮะเมื่อเพื่อนเข้ามาเราต้องอัดไว้นะนะก็บ้านได้อัปเดตไปนะ เมื่อผมตอนผมไม่อัดนะไม่อัดให้ท่านผู้ชมดูเนี่ย ก็ขอโทษด้วยนะครับผม อ่ะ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  จะ เฮ้ยนายจะทำอะไรอีกอะ เดี๋ยวนะ อ่ะเออแบบนี้แหละมันต้อง perfect
ของหนู
เสียงหัวเราะมาอย่าง
ค่ะว่าสำหรับช่วงนี้เรามีหนึ่งวงที่เขาเนี่ยเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อของเพลงอกหักหรือว่าเพลงรักคือไม่ว่าเขาจะทำเพลง
ทำอะไร
ทำอะไรก็ได้
มาเนี่ยนะมันแบบแทงใจทุกคนเลยอะ โดนใจวัยรุ่นมาก โดนใจมากๆนะคะสำหรับวงไม้เนี่ยแหละค่ะมีออฟอย่างมีเพลงที่เขาโด่งดังหลายๆเพลง
นี่ ยูพู
เย่เย่เออมีอีกมีอีกไซโยนาระ
อือหือ น้องไป พี่ออกพี่เข้าบ้านไม่ได้
เชียร์ออฟสุดฤทธิ์เลย
พี่เข้าไม่ได้ต้องมีประตูหลัง หยุด แล้วจะเดินต่อไป หยุด
แต่ว่าเพลงที่นำมาฝากวันนี้เนี่ย
นี่นี่นี่มันต้องมีประตูหลัง
ถูกทิ้งอีกแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
อ้า
ขอโทษ
นี่มันต้องมีแบบนี้ อ่ะเมื่อฟาดินหลุดแล้วก็ทำประตูหลังให้เลย เพื่อความรวดเร็ว เราเนี่ยเจ้าของบ้าน ฮึ ประตูเสร็จ มีประตูเยอะไงประตูหลังประตูหน้าประตูสามสะ มีหลายประตูนะ
หลายประตูเกิน
เฮ้ย มันยังมีสามชั้น อ้า เออ อืมทำให้แบบนี้ก็ดีนะเออนี่แหละสวยสวย ดีดีดี ดีมาก ดีมากฟอดิสนายเข้ามานี่ช่วยได้เยอะเลยอ่ะ โหปิดแบบซ้ำตัว original อ่ะ ดีทำไมอ่ะไม่ดีเหรอ ฮะ นี่วิธีเข้าแบบปุ๊บปุ๊บอ่าเสร็จเลย ว้าวไฮเทคไฮเทคบ้านเราไฮเทคเพิ่มขึ้นแล้วนะฮะเออ แบบเปิดไว้แล้วก็ได้ตรงเนี้ยแล้วก็เปิดตรงเนี้ย แล้วก็เดินเปิดอืเดินเปิดเองโดย original แบบเปิดแล้วปิดอือหือผีชัดๆไม่ใช่เราไม่สามารถออกตรงนี้ได้หรือออกได้ เออออกได้เออดีดีดีเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางเข้าใหม่ แบบอยู่เอออยู่ไกลๆเข้ามาป๊อปป๊อปปิดอ่า เนี่ยเจ้าของบ้านบอกเองอย่างกะแล้วก็ประตูออกของน้อง ออกง่ายๆออกบ้านไปเอาลาวา เอ๊ะลาวากับน้ำมันอยู่ใกล้กันทำไมไม่เอามาทำ obsidian แล้วจะได้เป็นนรกอ่ะเออ เดี๋ยวเดี๋ยวทำที่ขุดก่อน เยอะ
พี่ปูนแย่งอะไรของหนูไป
อะไรมาเปิดกล่องหนูเฉยๆ
เปิดห้ามแย่ง
หนูแย่ง
แล้วหนูจะทำได้ไง
เดี๋ยวพี่ไปเอาพี่ไปทำ obsidian ก่อน
อู้วาดิก็ทะลุทะลุประตู
ทะลุประตู น้องไปบักเปล่า
ไม่ อะไรทำไมรู้ว่าหนูบักอ่ะ
อ้าวคนนึกว่าหนูบักอ่ะ นี่เราต้องมาขุดกันก่อนสดิษ นี่นี่นี่ obsidian ขุดเลยขุดขุดขุด ขุดคนเดียวก็ได้ฟรี
หนูเป็นคนปั๊มมากกว่าแล้วเนี่ย
เฮ้ยแล้วน้ำอ่ะ เฮ้ยน้ำหมดช่วยด้วย
น้ำหมดช่วยด้วยอะไร
สดิษแป๊บแป๊บแป๊บ ฮัก นี่ขุดเลย เอาท่านไหนชอบชอบสนุก เออแล้วเฮ้ยเออโหมีด้านล่างอีก ด้านล่างเหรอ มันอาจจะไม่มีด้านล่างแล้วก็ได้
สวัสดีค่ะเชิญด้านหน้าเลย โอ้โหอบอุ่นมากค่ะ
ฮึบอ่า
ค่ะ I'm okay
มีด้านล่างอีกไหมอ่ะ
เพลงนี้เนี่ย ชื่อว่า I'm okay คือเนื้อหาเหมือนประมาณว่าเราเนี่ยบอกให้ผู้หญิงเนี่ยเขาบอกเลิกเราเถอะ แล้วเราโอเคจริงๆเหรอคะ
คือจริงๆมันไม่มีใครโอเคหรอกครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกบอกเลิกหรือว่าคนที่จะไปบอกเลิกใครอะไรเงี้ยแต่ว่าเพลงนี้มันเหมือนมันเป็นความรู้สึกแบบประชดประชันซะมากกว่า
ค่ะ อ๋อ
แบบบอกให้รู้จริงๆว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่มีเธออยู่เราก็อยู่ได้เราโอเค
อะไรอ่ะ ไอ้บ้า เฮ้ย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 
มันเป็นเพลงเร็ว
เอาปะเพื่อน
คือคือเราอยากจะให้อยากจะให้คนที่ฟังเราหลาย ๆ คนได้เข้าใจว่า คือความผิดหวังหรือการอกหักอะไรเงี้ยมันมีหลายมุมถ้าเราอยู่ที่ว่าเราจะดีลกับมันยังไงมากกว่า
เฮ้ยเข้าบ้านแป๊บ
จะ
สวัสดีหิวขอกินยำก่อนยำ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 
ทำให้
ยำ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 เฮ้ยทำไรปะ
ชีวิตเราก็จะพัง
ทำไรปะ
สมมติว่าเราคิดว่าถ้ามันเป็นแค่ความรู้สึก
มานอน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 ไปดิดนอน
มันก็มันก็แค่เรื่องหนึ่งที่ผ่านมาในชีวิต
นอนคนเดียวก็ได้ คนอื่นไม่นอนนอนคนเดียว ก็ดี
ไม่นอน
ไม่ชินกับภาพที่มาแบบ
แล้ว
full band แบบนี้
มันมึนๆอยู่มึนๆกำลังมึน
คนเลย
กำลังมึนกับเกม แล้วก็เช้าแล้วเราก็ขา
ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ไปขุด obsidian ก่อนหนู
ไม่ใช่
ใช่ใช่ใช่ obsidian ต้องมาก่อนเสมอ
ครับคุณครับมือเบส
ฮึช
ครับร้องเพลงครับ
ตักมาตักมา
เขาใส่แว่นกันทุกคนไปใส่แว่นดีกว่ามีอยู่คนเดียวเลยไม่ได้ใส่นะคะทีนี้ขอพูดถึงเพลงของวงไมล์เนี่ยปกติแล้วทำไมเวลาแบบเราฟังเพลงมันต้องมีท่อนหนึ่งที่เป็นแรปหรืออะไรเงี้ยทำไมเราถึงต้องมีท่อนแรปตลอด
บ้าน
จริงๆมัน
วันวันๆก็ได้แต่ปั๊มของ
อัลบั้มแรกๆของเรา
หนูเป็นสายปั๊มไง
โอดีเนี่ยเป็นอัลบั้มที่สี่ของเราเนี่ยตั้งใจจะให้มันออกมาที่ชัดเจนที่สุดเราเลยเรียกเราเรียก
ปั๊มทุกอย่างอะ
ว่าแรปเออเป็นเป็นฮิปฮอปเป็นฮิปฮอปใช่ใช่เป็นการรวมของฮิปฮอปกับดนตรีป๊อปมารวมกันนะครับโดยจะมีทีเด็ดก็คือว่าจะมีจะมีการแรป
คิดว่าเราอยู่ เฮ้ย ไอ้ดูดมาสิ บั๊กเหรอ
แล้วเราแต่งแรปอะไรทุกอย่างเองหมดเลย
ใช่ครับก็ช่วย produce ครับแล้วก็เขียนเอง
เห็นบอกว่าในเพลงนี้เห็นมีท่อนหนึ่งพูดถึง
ทำไมไม่บ้าน
อือ
ทำไมมันคือสองชั้น
ความเจ็บปวดของเรานี่มันเทียบ
พ่อกินข้าว
เราที่กลางหน้าต่าง
ก็ไป
แล้วเราไม่รู้ว่ามันเจ็บขนาดไหน
ดูดูต้นไม้เต็มหน้าเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิดิบดักให้ เออ เยี่ยมเยี่ยม ขุดดิขุด ยังไม่มีโต๊ะ enchant อะ โต๊ะ enchant ทำไงอะหุ้ย
กับพี่พุ่มกับเขาไปกัน
แล้วฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไปหยุด หรือว่าจะทำเช่นไร นี่น่าจะไม่น่าจะได้แล้วมั้ง เดี๋ยวเราจะไปนรกกันแล้วเราไปหาฟินก่อน โอ๊ะ โอ้ยอ้า ลาวา ลาวา อะ ลาวาอยู่ไหน เฮ้ยทำไมน้ำ infinity เห็นไหม
แล้วก็หนีไปญี่ปุ่นหนีไปญี่ปุ่น
ปาดินไม่ต้องเลย แล้วฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไป หยุดโอ้นี่มันร้องเพลงอะ
ของฟาดิ
ไอ้บ้า
นี่ไม่ได้ไปแต่ภาพไปอยู่ตาม
ของฟาดิค้างอะพี่
อะไรอ่ะ
มันเปิดตลอดเลยแก
ก็ไม่เป็นไรให้เปิดไปกล่องพี่กับฟาดิสอ่านดีๆ แล้วฉันควรหยุด หรือว่าจะเดินต่อไปเฮ้ยเอ้ยถ้าถ้าตกน้ำนี่สวย ลาวา เฮ้ยทำไมลาวาเยอะจังฟาดิส จะทำอะไรอ่ะ
ดีครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มมีคนร้องตามได้ตามไลฟ์และในคอนเสิร์ตนะครับก็เริ่มมีคนร้องตามได้ก็เดี๋ยวหวังว่านานกว่านี้ไปก็น่าจะดีขึ้นเพราะว่าช่วงสงกรานต์
แล้วฉันควรหยุด
ต่างจังหวัดเยอะก็เลยแบบเออได้ไป
เออเฮ้ยอ่ะไม่ทันไม่ทันเหรอทันทันทัน ขุดนานแล้วอ่ะ
ต้องทำยังไงนะครับ
ขุดด้านล่างดิเผื่อไม่มี ไม่มีอ่ะไอ้บ้า
ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดนะครับผมเข้าไปเลยไปใน iTunes ได้นะครับ search วงไมล์ครับโอเคครับผมแล้วปรับเพลงเก่าจะใส่กระดาษนะครับแล้วก็ กดดอกจันสี่เก้าหนึ่งห้าสี่สี่ครับผมโทรออกแล้วกดศูนย์เก้าครับมีทั้งเสียงรอสายมีทั้ง calling ไม่ได้ แล้วก็ตามได้ที่ Facebook
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช มายแบนด์ ครับ เอ็ม ไอ แอล อี บี เอ เอ็น ดี ครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
ต้องใช้เยอะๆเลยนะ obsidian เนี่ยโอ้โห obsidian เนี่ย
มี ไอ จี ก็ แอท มายแบนด์ ก็ได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับโซเชียลครับ แอท มายแบนด์ เอ็ม ไอ แอล อี บี เอ ดี ครับ
โอเคครบถ้วนนะคะติดตามด้วยซิงเกิลล่าสุด I'm OK จาก
เอาตรงไหนดีฟาดิส ประตูนรก
ตอนนี้พักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเรากลับมาติด
ตรงนี้เนาะ
ใครที่เป็นแฟนของซุปเปอร์ฮีโร่
หนึ่งสองสาม สี่ หนึ่งสองสาม
เห็นเต็มๆเลยว่าหยุด
สี่
ถึงเรื่องราวของภาพยนตร์กัปตันอเมริกา
หนึ่งสอง
โอ้เห็นแล้วทำไมฟ้าที่ทางแบบนี้ล่ะ
หยุด หรือว่าจะอะไร อะไร อะไร
โอ้ยเครื่องบิน
เฮ้ยเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
และติดตาม
เผื่อตกแล้ววะนั่นไง
กระดานไร้ฝุ่นสิ่งประดิษฐ์จากไอเดียของเด็กป ห้า
ลาวา
ระดับโลก
ทำไมอ่ะกลัวเหรอ เฮ้ยเราเป็นปลอดเหตุ
น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทยใครทำก็อร่อย
ใครทำก็อร่อย ขุด obsidian อยู่จะทำประตูนรก เฮ้ย ทำไมทำไมน้ำมันชอบแบบ ตักลาวามันก็ได้เฟ้ย เออเนี่ยลาวา เออ จะอ๋อโอ้โหนี่ก็ซาร่า ซาร่าซาร่า แบบนะ
อะไรเนี่ยทำไมเป็นลาวาตรงนั้น
เอิ่มบักแป๊บ แป๊บนะ
บัวชอบถ่ายรูปกลางแจ้ง แต่พอเช็คหน้า
ร้อน ร้อนตูด พอดีด
พี่ปูนหนูอยากได้
หยุด
obsidian นี้มันคือต้องทำแบบไหนอะ
อ้างอุ้ยหัวร้อนตูด
หนูอยากได้ obsidian ต้องทำยังไงอะ
ก็คือ เอาน้ำมาไป เอา เอาไอ้นั่น เอาน้ำมาดับลาวา ไม่ก็ให้น้ำดับลาวาเอง
หนูอยากได้ obsidian แต่ทำไม่ได้สัก
อ้า โอ้ลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว ลงน้ำแล้ว พี่ขึ้นสูงๆก่อน ไม่งั้นตาย
ใจเย็นๆทุกคนสันไหลช้อนเดียวก็เอาอยู่
ห้ามขุดเด็ดขาด
เทอร์โบช้อนเดียวเอาอยู่ ร่างกายเป็นกลไกซับซ้อนค่ะ
รอรอลาวาลดแป๊บ
ร่างกายต้องฝึกฝนค่ะ
นั่นแหละ obsidian ขุดกันช่วยกันขุดตาช่วยกับพี่ประดิษฐ์นั้น
ไว้ไว้
เฮ้ยกดผิด น้ำอยู่นั่น